เอาแล้วผมก็ต้องกราบสวัสดี คุณผู้ชมทุกท่านกันด้วย วันนี้คุณก็อยู่ในช่อง Master Gamer นะครับผม วันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนทำการลง mod skin นะ mod skin ตัวละครนะ ขั้นตอนแรกให้เรามี 3 แอปนี้ก่อนนะ แอปแรกคือแอปแตกไฟล์นะ ส่วนแอปที่ 2 ก็จะเป็นแอปลงน่าจะเป็น ตัวโมเดล mod ส่วนอันที่ 3 นั่นก็จะเป็นTXD ตัวลง TXD นะ หาโหลดได้ใน Google Play เลยนะ ขั้นตอนแรกให้เราเข้าแอปแตกไฟล์นะ คือแอป สีเขียวเนี้ย กดเข้าไป จากนั้นให้เราเลื่อนหาตัว mod ที่เราดาวน์โหลดมานะของผมก็จะอยู่อันล่างสุดนะ นี่ เมื่อการหา mod ของเราได้แล้วให้เรากดครั้งหนึ่ง แล้วกดคำว่า extract here นะ เนี่ย อันที่2ผมจะทำเป็นวงกลมขึ้นมาให้นะ เมื่อเราแตกไฟล์เสร็จแล้ว เราก็เลื่อนขึ้นมา จะอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นของผมนะ ส่วนของคนอื่นของคนดูผมไม่รู้ว่าขึ้นอะไรนะ กดเข้าไป ก็จะมีอยู่2ไฟล์นะ ตัวแรกก็จะเป็นตัวโมเดล mod ตัวที่2ก็จะเป็น TXD ของ mod นะ ถ้าเราไม่ลงตัวโมเดลของเราก็จะเป็นตัวสีขาวนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวโมเดลมันนะ นี่เป็น TXD นี่ TXD ก็เป็นประมาณนี้ เมื่อเราแตกไฟล์เป็นที่เรียบร้อยแล้วให้เรากดออกครับผม กดออกแล้วให้เราเข้าแอป ลงโมเดล mod นะ ตัวนี้ เข้าไป แล้วเรากด คำว่า Open IMG กด จากนั้นเข้าคำว่า Android นะ นี่ Android แล้วก็ Data เลื่อนหาคำว่า com.rockstargame นะ ก็จะอยู่อันนี้ นี่ เข้าไปคำว่านี่ กด เข้าไปเรื่อยๆ แล้วก็เข้า นี่ ไอตัวนี้นะ ผมอ่านไม่ออก <laughs> ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรนะ แต่ให้จำภาษาเอานะ แล้วเลื่อนหาคำว่า gta 3.img แล้วก็กด select ตัวนี้ มันขึ้นหน้าตาแบบนี้ให้เรามากด ไอ้ตัวนี้ จุด3จุดตรงนี้นะ แล้วกดเลือกอันที่2 add file นะ แล้วก็กด ตัวนี้ เนี่ยไอ้จุด2จุดแล้วก็ตัวทับนะ กดออกมาเรื่อยๆเลย กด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 ให้มาอยู่หน้านี้เหมือนเดิม เราเลื่อนไปหาตรงที่เราแตกไฟล์ไว้ของผมจะอยู่ในดาวน์โหลด ตัวนี้ กดเข้าไป แล้วก็กดเข้า ตัวไฟล์ mod ของเรา แล้วให้เราเข้าตัว นี่โมเดล mod ตัวแรกนะ กดไป แล้วเรากด ที่ไฟล์ตัว mod นะ กดปุ๊บก็จะขึ้นไฟสีฟ้าแบบนี้ให้เรามากดคำว่า select เพื่อเป็นการลงนะ กดแล้วเราก็รอ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วให้เรากด ออกมาเข้าแอป ลง TXD ตัวนี้ แล้วก็ให้เรามากดไอ้เจ้าวงกลมนี่นะสีชมพูตรงนี้นะ ของท่านผู้ชมจะไม่เป็นแบบนี้นะผมจะกดออกมาให้แบบเข้าใจง่ายๆอยู่ไหนวะ ของลูกของคุณผู้ชมก็จะออกมาเป็นอยู่ในหน้าตาแบบนี้ ให้กดเข้าคำว่า Android เหมือนเดิม Android แล้วกด Data เลื่อนหาคำว่า com.rockstargame นะ นี่ เลย กดเข้าคำว่าไฟล์นะกดเข้าไป อะไรเนี่ย แล้วก็เจ้าตัวเมนูนี้ อ่านว่าอะไรไม่รู้ Tech DB อะไรเงี้ย ผมก็จะลงใน GTA 3 นะหรือว่าจะลงใน TXD ตัวนี้ก็ได้ส่วนผมจะลงใน GTA 3 ตรงนี้นะ แล้วแต่ความชอบนะมันลงได้ทั้ง2อันนะทั้งเจ้า TXD ตรงนี้ แล้วก็ GTA 3 ตรงนี้ แต่ผมชอบลงใน GTA 3 นะ แล้วก็กด ติ๊กถูกตรงนี้นะ เอาไม่วงอ่ะ นะติ๊กถูกช่องสี่เหลี่ยมแล้วก็กด select ที่เล็กจะอยู่ซ้าย เอ๊ะ ไม่ใช่ขวา ขวาล่าง ลืมวงให้ขอโทษด้วย <laughs> แล้วก็ให้เรากดคำว่า เอ้ย ไม่ใช่กดตัวบวกตรงนี้ ในวงกลมนี้นะ ของท่านผู้ชม เอ้ย ของผมก็จะเป็นตัวมอดที่เป็นรูปภาพนะ ก็ให้เรากดไอตัวแรกตรงนี้ กด แล้วกดคำว่า without alpha ใช่ไหมวะ ไม่ใช่แหละ ถ้าไม่ใช่หรืออ่านผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผม แต่ถ้าเราเลื่อนหาคำว่า ดาวน์โหลด นี่ กดเข้าไป แล้วกดเข้าตัวไฟล์มอดของเราเหมือนเดิม กดเข้าคำว่า txd ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ให้เรากดเจ้าตัวนี้ มันจะทำการเลือกไฟล์หมดให้เรา เป็นแบบนี้ แล้วก็กดติ๊กถูกตรงนี้นะ กดติ๊ก ปึ๊บ ก็จะขึ้นหน้าแบบนี้ให้เรากด มาที่นี่ over อะไรนี่แหละผมอ่านไม่ค่อยออกนะ ขอโทษด้วย เป็นประมาณแบบนี้ แล้วก็ให้เรากดโอเคนะ ปึ๊บ จากนั้นเราก็รอให้มันลงเสร็จจนถึง 100% นะ เราจะตัดภาพไปถึงตอนมันลงเสร็จเลยนะ นี่เราก็ทำการลงที่เป็นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะขึ้นคำว่า import complete นะ นี่คือการลงเสร็จแล้วเรียบร้อย ผมเข้าไปเทส เข้าไปดูให้ไม่ได้นะ เพราะว่าตัวเกมของผมยังไม่เปิดนะ ตัวเกมออนไลน์ผมยังไม่เปิดเซิร์ฟนะ ผมเลยเข้าไป ยังไงล่ะ เข้าไป test ให้ดูไม่ได้นะ ก็ต้องขอโทษด้วย ในเรื่องนี้นะครับผม เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วหรือว่าใครอยากผมแจก mod อะไร ทำสอนคลิปสอนอะไร ผมก็จะ ก็จะคอมเมนต์ไว้ได้นะ เอาอะไรเนี่ย ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ <laughs> อะไรเนี่ย โอ้โห ไม่รู้จักเวลาเลย